Yeah, I need, yeah, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีกันทุกๆคนด้วยนะครับผมเย้ มาตอนนี้เราอยู่เกม Global Truck Online นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้พี่จะมาสอนสอนแต่งกระจกแล้วก็ใส่ไฟวิ่งนะคนดูนี่หลังจากที่อัปเดตมาใหม่นะผมพี่ไปทำมาแล้วทำเป็นแล้วแล้วก็จะมาสอนนะนะครับผมจะมาสอนให้คนดูได้ทำนะครับผมนี่ก็คือตัวนี้นะนี่ไอตัวไฟวิ่งนะนี่ไอตัวนี้นะข้างบนนี่หรือว่าจะมีตรงไหนก็ได้ที่มันเป็นเนี่ยมัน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 ใส่ด้วยกันหมดนะโค้ดโค้ดเดียวกันหมดเลยนะผมแล้วก็ตรงฟิล์มกระจกนี่นะติดสติกเกอร์ได้แล้วนะครับผมนี่บอกเลยข้างหน้าก็ติดได้นะแต่พี่ไม่ติดมันรกนะเออ ที่จริงพี่ติดก็ได้นะพี่มีอยู่นะแต่พี่ไม่ติดพี่ลองเอาตัวนี้มาก่อนนี่ประมาณนี้อันนี้เป็นฟิล์มสีนะผมพี่ไปก๊อปเอ่อในเว็บในแหละน้องๆก็ไปหาดูได้นะไอ้ฟิล์มรถสิบล้อหน้ารถอะน้องๆชอบตัวไหนก็ไปก๊อปมาแล้วก็มาใส่ มาก๊อปวางได้เลยนะผมนี่สวยงามลงตัวบอกได้เลยคันนี้สวยมากมาผมก็คือหลังจากที่มันเพิ่มตัวนี้เข้ามานะนี่เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะก็คือจะเป็นตัว นี่นะนี่ ตัวนี้จะเป็นไฟวิ่งนะครับผมถ้าเราเพิ่ม อันนี้จะเป็นกาแฟไม่เกี่ยว ถ้าเราเพิ่ม นี่นะ อันนี้ใส่นี่เห็นไหม เห็นไหมตรงนี้นะ ถ้าเราเพิ่มปุ๊บแล้วเราออกไปตรงเนี้ยมันจะมีมันจะมีโค้ดให้ขึ้นนะนี่ก็คือหน้านี้อันนี้คือเป็นพวกเอ่อพวกไฟวิ่งนะนี่คนดูส่วนไอ้ตรง V วิดีโออะไรตรงเนี้ยมันจะเป็นฟิล์มกระจกนะนี่ ตรงนี้น่าจะเป็นฟิล์มกระจกส่วนไอ้เนี่ยไอ้ตัว L นำหน้าเนี่ยไอ้ letter letter อะไรเนี่ยก็จะเป็นพวก แอล อี ดี นะ พวกไฟวิ่งนี้นะคนดูเข้าใจยังถ้าเราเพิ่มนะถ้าเราไม่เพิ่มมันก็จะไม่มีให้ให้กรอกนะคนดู โอเคไหมไม่งงนะ มาผมอันดับแรกเลยไปโหลดแม่แบบมานะครับผมนี่เดี๋ยวพี่พาไปโหลดอันดับแรกเลยเข้าแอปเลยนะผมของพี่จะเป็นใช้แอปตัวนี้นะ แอปนี้แอปนี้ไม่มีนะพี่ลองหาดูแล้วไม่มีต้องก็เอาเป็นแอปตัวนี้นะผม สำหรับ Android นะ iOS พี่ก็ไม่แน่ใจว่า iOS มีหรือเปล่านะผมนี่ iOS ส่วนมากน่าจะไม่มีนะผมก็ฝากเพื่อนทำก็ได้นะ Android นี่นะเข้าไปที่แอปเลยนะผม เสร็จแล้วเข้าสามขีดนะ เราจะเอาแม่แบบมันมาใช่ปะพี่เอ้ยเข้าไปที่นี่นะ skin template เอ template เตเตอะไรนี่แหละก็คือเป็นตัวอย่างแม่แบบนะ temp status ไอ temp standard อะไรสักอย่างนี้นะนี่มันก็จะมีทั้งหมดเลยนะผม skin แบบ skin นะครับผมแต่เราจะเอากระจกใช่ป่ะเออแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือตัวตัวหางตัวหางพี่ลืมให้ดู ตัวนี้นะนี่ตัวนี้นะครับผมตัวนี้หรือว่าตัวในรถก็ได้นะพี่ขออนุญาตวนไปวกวกไปวนมาผมขออภัยด้วยนะคนดูนี่นะตัวนี้นะ นี่ สมมติว่าเราเพิ่มตัวนี้ขึ้นมานะนี่ เห็นไหมตัวนี้นะสมมติว่าตัวนี้นะมันใส่หางก็ได้นะโค้ดเดียวกันเลยนะคนดูแม่แบบมันก็คือตัวนี้นะนี่เห็นไหมมันจะเป็นรูปธงนะนี่นะจะเป็นธงกับสเก็ตบอร์ดนะอันเดียวกันเลยมันจะอยู่ด้วยกันจะอยู่คู่กันนี่ครับผมแล้วก็คลิกดาวน์โหลดได้เลยนี่นะโหลดเสร็จแล้วมันก็จะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคนดูนี่เห็นไหม มันใช้ได้ทั้งหัวลากกับหางรถได้นะคนดูลิงก์เดียวกันถ้าเราแปลงเป็นลิงก์นะเออ แล้วก็ไปแต่งในแอปไหนก็ได้ครับผมนี่อันนี้แล้วก็ใส่ ตัวทรงอักษรอะไรก็ก็ไปแต่งดูนะครับผมเสร็จแล้วก็แปลงเป็นลิงก์ได้เลยมาครับผมอันดับแรกเลยเราไปโหลด แม่แบบเราไปโหลดแม่แบบกระจกกันนี่นะ เราจะเอารุ่นไหนครับผมนี่เราจำชื่อรุ่นมานะสำหรับพี่จะเอาไวโวนะคนดูนี่ไวโวตัวนี้นะคลิกเข้าไปเลยครับผมดาวน์โหลดนะนี่เห็นไหมมันก็จะมาดาวน์โหลดแล้วเราก็ดูว่ามันไปลงที่ตรงไหนนะ นี่นะแบบมันก็จะมาเป็นอย่างนี้นะ เป็นกระจกนะคนดู เพราะว่ามันมันไม่ใช่เป็นไฟล์รูปภาพนะมันเป็นไฟล์ปิ๊งอะไฟล์ปิ๊งนะคนดูนี่ไฟล์ปิ๊งมันจะเป็นอย่างนี้นะก็คือมันจะเออเขาเรียกว่าอะไรมันจะโป่งข้างหลังนะนี่ไฟล์ปิ๊งแล้วโหลดแบบไหนมาเนี่ยมันจะเป็นนามสกุล พี เอ็น จี อะไฟล์ พี เอ็น จี อะ ไฟล์ปิ๊งอะไรนะ <laughs> นี่นะถ้าเราโหลดมาปุ๊บมันจะเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะ เวลาเซฟก็เซฟให้เป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะมาผมอันดับแรกเลยพอเราได้แม่แบบมาแล้วนะผมนี่แม่แบบนี้นะเราไปแต่งเลยนะครับผมแต่งแอปไหนก็ได้นะครับคนดูเสร็จแล้วก็เปิดมาเลยนะเสร็จแล้วก็เปิดมาเลยนี่เห็นไหมมันจะเป็นไฟล์ P พี เอ็น จี เนี่ยเห็นไหมข้างหลังมันจะเป็นโปร่งใสมันจะมีแค่ตัวนี้นะนี่เสร็จแล้วเราก็ก็หาสติกเกอร์หรืออะไรใส่ก็ได้เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูคร่าวๆนะคนดูไม่งงไอ้ตัวนี้มันจะเป็นหลังคารถนะอันนี้จะเป็นกระจกกระจกกระจกนะ สมมติว่าพี่เอาใส่ อันนี้ก็ได้เอาคร่าวๆนะคนดูพี่จะแต่งให้ดู คนดูไปแต่งกับกันเอาเองนะชอบแบบไหนก็ลองไปแต่งกันดูดิสมมติว่านะ เห็นนะมาใส่เลยมาวางได้เลยเราชอบแบบไหนนะครับนี่ นี่นะ เอามาใส่ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นกระจก กระจก อันนี้พี่ทำให้คร่าวๆเฉยๆนะ ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆคนดูก็ไปอันนี้เอาเองนะเขาเรียกว่าอะไร ไป บรรจงกันอีกทีอันนี้พี่จะใส่คร่าวๆ พี่จะสอนเซฟด้วย นี่นะ อันนี้เป็นหลังคาบนนะอาใส่ก็ได้หลังคาบน หลังคาบนหลังคาบนนี่นะแต่นี้พี่ไม่รู้อ่ะ อันไหนว่าหลังคาบนอันนี้หรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจ มันมีสองตัวนะเออใส่ไปเออนี่ นี่นะผมสมมติว่าเราแต่งกระจกติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วเราก็เซฟ เซฟสำหรับแอปคนดูอ่ะมันจะเป็นแอปอะไรก็ได้แต่งแต่งแอปไหนก็ได้ขอให้เซฟเป็น พี เอ็น จี นะเวลาเซฟห้ามเซฟ J เจ พี จี นะเดี๋ยวพี่จะเซฟทั้งสองอย่างให้ดูนะ อันดับแรกเซฟ เจ พี จี ครับปุ๊บ แปลงลิงก์เลยนะครับผมแปลงลิงก์เลย เข้าไปที่เว็บ อิมกัวนี่นะ ใครมีลิงก์ไหนก็ก็แล้วแต่นะผมถ้าใครมีแอปแปลลิงก์ก็แปลได้เลยแล้วแต่ขอแค่ แปลงมาแล้วให้มันเป็น พี เอ็น จี อ่ะเออนี่สมมติเนี่ยนี่นะ นี่มันก็จะได้เป็นจุด พี เอ็น จี ก๊อปลิงก์มาเลยผมเสร็จแล้วก็ลองไปใส่ดูนะเข้าไปที่เกมเลยครับผม นี่นะ เข้าไปที่ skin นี่นะอันนี้ skin กระจกนะเสร็จแล้วก็ลองดูนะครับผม นี่เห็นไหมได้แล้ว ง่ายๆเห็นไหม ง่ายๆนี่เราไปแต่งดูคนดูนี่เห็นไหมง่ายๆเลย สำหรับตัวกระจกนะ นี่ชิลมากสวยสวยจัด แล้วก็อีกวิธีนึงถ้าเราเซฟแบบแบบแบบนามสกุลแบบเอ่อ จี พี จี เนี่ยนะเอ้ย เจ พี จี เนี่ยนะดูเดี๋ยวพี่จะเซฟให้ดูนะ มันจะไม่โป่งเขาเรียกว่าอะไรมันจะไม่โปร่งใสอ่ะมันจะไม่ทึบข้างหลังนะ นี่นะพี่ทำให้ดู นี่นะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันจะไม่โปร่งข้างหลังอ่ะ พอเรามาวางปุ๊บมันก็จะทึบเลยมันจะเป็นดำมันจะมองไม่เห็น มันจะมองไม่เห็นคนอ่ะคนดูเดี๋ยวพี่วางให้ดู นี่นะเห็นไหมมันมืดตึ๊บเลย เห็นไหมมองไม่เห็นคน หรือใครชอบแบบนี้ก็ได้นะแล้วแต่นะแต่พี่ชอบให้มันเห็นคนนี่ให้เห็นคนข้างในนี่ หรือว่าใครอยากได้ฟิล์มแบบสีนี่เดี๋ยวพี่ทำให้ดูเราไปหาพื้นหลังแบบไหนก็ได้มาเลยนะครับผม สมมติว่าพื้นหลังสมมติว่าเรามีพื้นหลังสีเอาแบบสีพื้นๆอ่ะสมมติว่าอ่าอันนี้ก็ได้นะอันนี้พี่ไม่มีนะเอาสีเขียวคร่าวๆ อันนี้ก็ได้นะผม นี่นะเราจะใส่ฟิล์มหน้าหรือว่าฟิล์มกระจกก็ได้นะเราก็ไปตัด ตัดแปะเอาเองนะคุณดูแต่พี่ไม่ไม่ไม่ตัดแปะนะเดี๋ยวพี่เอาวางแบบนี้ไปเลย เดี๋ยวค่อยแปะที่หลังงงไหมไม่งงนะเราจะตัดเป็นรูปกระจกเลยก็ได้นะคุณดูแล้วแต่นะแต่พี่จะวางทาบเลยเพราะว่าเราจะเอาฟิล์มทั้งหมดนี่ เสร็จแล้วถือว่ามันเข้มเราจะปรับให้มันจืดให้มันจางนะผม แอปแต่ละแอปมันมีทุกอันอยู่แล้วเราเราพยายามไม่ให้มันเข้มอ่ะเออทำกันก็ได้ไม่ให้มันเข้มนะนี่ ให้มันจางๆเอาสักถ้าถ้าสำหรับพี่ประมาณสักแปดสิบ เอาเจ็ดสิบก็ได้ เจ็ดสิบอันนี้จะเป็นฟิล์มสีเขียวนะ สมมุตินะคนดู เสร็จแล้วลบตัวไอ้ตัวดำๆนี่ออกนี่ตัวนี้เลยเอาแบบเพียวๆอย่างนี้ก็ได้อะเพียวๆอย่างเงี้ย ถ้าใครอยากตัดก็ตัดได้เลยนะนี่ตัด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 ให้มันเป็นรูปรูปของแม่แบบของมันนะแต่พี่เอาคร่าวๆให้ดูนะคนดูเสร็จแล้วก็เซฟ ย้ำว่าเซฟเป็น พี เอ็น จี นะถ้าเซฟเป็นตัวนี้มันจะเป็นสีเขียวมืดเลยนะคนดู นี่เดี๋ยวพี่ก็ลองคร่าวๆง่ายๆนะคนดูง่ายๆมาก คนดูทำได้อยู่แล้วคนดูพี่เก่ง นี่นะเดี๋ยวพี่จะลองทำให้ดู ป๊าบนี่ได้มาแล้ว ก๊อปลิงก์เลยครับผม ง่ายๆง่ายๆ ไม่ยากถ้าใครมีเล็บเอ้ยมีเล็บอะไรล่ะมีลิงก์ แปลงลิงก์ก็ลองมาใส่ดูดูนะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดู นี่เห็นไหมฟิล์มเขียว นี่เห็นไหม ง่ายๆเห็นไหมมันโป่งเห็นไหม นี่ ที่เหลือเราก็ใส่สติ๊กเกอร์สติ๊กอะไรก็ได้ก็ใส่ไปเลยนะครับผมง่ายๆเลยนะผม นี่อย่างเช่นของพี่เห็นไหมอันนี้พี่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะ สวยงามครับผมเห็นไหมเห็นคนข้างในรถด้วยนะเห็นไหม มันโป่งนะ มันไม่ทึบด้วยเห็นไหมนี่อันนี้คือพี่ตัดเสร็จแบบเรียบร้อยเลยนะ สวยงามครับผมประมาณนี้นี่นะสีดำนี่สีดำก็จะประมาณนี้ แล้วแต่นะคนดูแล้วแต่ชอบเลยครับผมใครชอบสีอะไรก็ลองไปทำดูง่ายๆครับผมสงสัยไหมไม่สงสัยนะทำเป็นหมดทุกคนนะอันนี้ฟิล์มติดกระจกง่ายๆครับผมต่อไปจะเป็นไฟวิ่งไฟข้างบนไฟข้างล่างไฟวิ่งนะครับผมก็คือตัว ตัวตัวนี้นะสองบนนี้เพราะว่าพี่ติดแค่สองตัวนี้นะนี่สองบนถ้าเราใส่ตัวข้างล่างตัวนี้อีกมันก็จะมีเพิ่มเข้ามาอีกอันดับแรกเลยครับผมเข้าไปที่แอปเหมือนเดิมนะแอปสีเหลืองเนี่ยตัวตัวเหลืองเนี่ย สามขีดด้านบนนะครับผมสามขีดด้านบนมาที่ เอ่อตัวไหนวะตัวนี้นะนี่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  ข้างล่างสุดเลยนะเนี่ยจะเป็นกกดกดดี อะไรเนี่ยตัวนี้นะ นี่เข้าไปเลยครับผมนี่มันก็จะมาลิงก์ตัวนี้เลยเราก็พิมพ์ไปเลยครับผมสมมติว่าของพี่นะ F C Y O U T U B นี่นะ YouTube หนึ่ง สี่ สี่ P อ่ะนี่สำหรับของพี่นะเสร็จแล้วก็เลือกฟอนต์ได้เลยครับผมเสร็จพี่ชอบฟอนต์นี้ว่ะฟอนต์ไหนก็สวยนะนี่เอาเป็นตัวนี้ก็ได้นะ เป็นเกมไปแต่พี่ชอบฟอนต์นี้ฟอนต์นี้สวยสุดละเลือกสีครับผมเลือกสีหรือว่าเอาสมมุตินะอ่ะสีเขียวอันนี้ปรับขนาดนะคนดู ขนาดตัวอักษรนะเอาสักสี่สิบพอมันใหญ่ไปแต่มันไม่สวยนี่นะคนดู ประมาณนี้นะเสร็จแล้วแล้วเราก็กด finish final final ก็คือเสร็จนั่นแหละ ปึ๊บนี่มันก็จะให้นี่มันก็จะเป็นแบบแบบนี้มานะคนดูแล้วก็กด save ได้เลย save ตรงไหนวะพี่ลืมละ นี่นะ ข้างบนนะ save ดาวน์โหลดมันก็จะมาแบบนี้ละนี่ แล้วก็เข้าไปดูที่ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดนี่เห็นไหมมันก็จะมาเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแม่แบบแบบนี้เลยนะ นี่แบบนี้เลยเสร็จแล้วเราไปแปลงเป็นไฟล์ได้เลยครับผมเอ้ยแปลงเป็นลิงก์นะนี่ นี่นะ ลิงก์ตัวนี้ก็คือแปลงได้เลยไม่ต้องเป็น pin เป็นต้องเป็นอะไรก็คือเราแปลงเป็นลิงก์ได้เลยนะผมนี่เสร็จแล้วก็ก๊อปมาเลย ก๊อปลิงก์มาเลยจ้า นี่นะมันจะเป็น พี เอ็น จี เหมือนกันนะคนดูลิงก์ตัวนี้เสร็จแล้วมาใส่รถเลยนะครับผมนี่สมมุติว่าเราเพิ่มตัวสองอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวใส่ทั้งสองอะไรก็ได้นะครับ ก็คือ skin ตัวนี้นะอันนี้ไม่ต้องนะอันนี้เป็นกระจกนะคนดูนี่มาใส่ตัวนี้แทนนะครับเสร็จแล้วก็วาง วางได้เลยครับผม แล้วก็โหลดนี่ เห็นไหมมันจะเป็นสีเขียวนะคนดูเพราะว่าที่มันไม่ขึ้นเพราะว่ามันอยู่ห่างกันนะคนดูนี่เห็นไหม YouTube หนึ่ง สี่ สี่ พี ขึ้นแล้วเห็นไหมง่ายๆแล้วก็อันที่สองก็จะเป็นตัวตัวนี้นะ เหมือนกันเหมือนกันโหลดได้เลยนี่นะนี่เท่ปะล่ะอุ้ยสีเขียวเท่ว่ะเห็นไหม สีเขียวเท่นะคนดูนี่เห็นไหม มันจะเว้นวรรคนานอ่ะมันจะเว้นวรรคนานอ่ะเราก็ไปแต่งกันเอาเองนะอย่างเช่นอย่างของพี่เนี่ยเห็นไหมพี่ก็ไปแต่งปุ๊บปุ๊บ นี่เห็นไหมให้มันติดต่อกันฟึบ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 เห็นไหม แต่งให้มันย่อยๆย่อยๆสับย่อยๆย่อยๆนี่เพราะว่าเราได้แม่แบบมาแล้วเราก็ไปแต่งในแอปอื่นก็ได้นะเสร็จแล้วเราก็มาแปลงเป็นลิงก์เอาง่ายๆเขาดูไหมนี่เห็นไหมอ่ะอย่างเช่นของพี่ไปแปลงมาแล้ว อันนี้เป็นลิงก์ของพี่เองเอาใครจะเอาไปก็เอาไปได้นะดูนี่ <laughs> มันเป็นชื่อ YouTube พี่เองนี่เห็นไหมมันก็จะเป็นซอยยิบยิบละเห็นไหม นี่จะเอาตุ๊กตงตุ๊กตาใส่ขั้นก็ได้นะคนดูไปแต่งในแอปเอาเองอะ่ะเพราะว่าเรามีแถบ แถบแถบไฟของมันแล้วเรารู้ขนาดของมันแล้วนี่เห็นไหมมันจะออกมาเป็นอย่างนี้สวยงามคนดู เฟี้ยวนี่เห็นไหมธงชาติของพี่เอาธงชาติไปเลยใครอยากได้นี่นะโค้ดธงชาตินะคนดู เอาไปได้นะคนดูโค้ดธงชาติพี่แจกงงไหมจบจบแล้วเนี่ยสวยงามเลยเนี่ยเห็นไหม ชิวๆเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอาใส่ฟิล์มฟ้าเหมือนเดิมดีกว่านี่เสร็จเรียบร้อยฟิล์มฟ้า เพราะพี่ชอบนะคนดูมันดูไม่เหมือนใครดีจบคลิปนี้ชิวๆทำได้ทุกคนแน่นอนครับผมง่ายๆบอกหมดเปลือกอธิบายไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วง่ายๆนะคนดูง่ายๆมากก็ลองมาแต่งกันเอาเองนะแต่งยิ่งเนียนยิ่งสวยนะคนดูยิ่งทำเนียนยิ่งสวยนะนี่ประมาณนี้ครับผมโอเคใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง หนึ่ง ซี ซี พี ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมด้วยนะครับบ๊ายบาย
<laughs>